สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่มขนลุกผังสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทยชุดที่จะเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นได้ก็ลงหลังจากจบเกมการแข่งขันแมตช์ประวัติศาสตร์ฟีฟ่าเดย์รอบพิเศษทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือชาวญี่ปุ่นมาซาทาดะอิชิอิบุกไปแพ้กับทีมชาติญี่ปุ่นที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นไปห้าประตูต่อศูนย์หนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งอย่างนิโคลัสมิเคลสันสามารถต่อกรกับแนวรุกทีมชาติญี่ปุ่นได้อย่างอยู่หมัดแถมยังเปิดเกมรุกบุกโจมตีเข้าใส่แนวรับญี่ปุ่นได้อย่างไม่มีเกรงกลัวอีกด้วยซึ่งแฟนๆต่างๆก็มองว่าหากทีมชาติไทยมีนักเตะแบบนิโคลัสมิเคลสันอย่างน้อยอีกสักห้าคนอยู่ภายในทีมก็จะสามารถต่อกรกับทีมชาติญี่ปุ่นได้อย่างแน่นอนเปิดผังสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทยชุดที่มีลุ้นเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นได้มีดังนี้ผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหมจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดกองหลังนิโคลัสมิเคลสันจากสโมสร โอ บี โอเดนเซ่เดนมาร์กโจนาธานเข็มดีจากราชบุรี เอฟ ซี โดยเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนาธานเจมส์จากสโมสรบาร์นสลีย์อังกฤษโดยความสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร เอลิคาวจากสโมสร เอ จี เอฟ อาอุสเดนมาร์ก ซึ่งมาดามแป้งนวลพันธ์ล้ำซำทับทามไปแล้วอยู่ระหว่างรอคำตอบต่อไปเป็นกองกลางตัวรับกฤษดากาแมนจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดกองกลางตัวรุกไมเคิลคาโดโซซึ่งเด็กบราซิลหัวใจไทยต้องการเล่นให้กับทีมชาติไทยซึ่งอยู่ระหว่างการหล่อล้วนเอกนิษฐ์ปัญญาสโมสรอุระเรดเดมอนญี่ปุ่นชนะทิพย์สงกระสิน บี จี ปทุมยูไนเต็ดสุภโชคสรชาติจากฮอกไกโดคอนโซเลซัปโปโรญี่ปุ่นส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นจุดซุนซับเบลสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์อังกฤษซึ่งคนนี้มาดามแป้งนวลพันธ์ล้ำซำก็ทับทามแล้วอยู่ระหว่างการรอคำตอบนี่คือแผนผังสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทยนี่คือชุดที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์และสามารถเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นได้โดยเป็นการรวมทุกคนที่เป็นคนไทยลูกครึ่งแล้วหัวใจรักประเทศไทยและแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรบอกได้เลยนะครับว่าสุดๆจริงๆ สุพรรณเปิดตาประเดิมตัวจริง โอ เอช แอล ชุดใหญ่โดยเอาชนะคู่แข่ง สองหนึ่ง เป็นตัวจริงแล้วสุพรรณเหมือนตานะครับกองหน้าทีมชาติไทยของเราประเดิมลงเป็นตัวจริงครั้งแรกให้กับ โอ เอส ลูเวนทีมชุดใหญ่ในยุคของออสการ์กาเซียโดยพบกับสปาร์ตักรอตเทอร์ดัมทีมจากศึกเอเรวิชีลีกของฮอลแลนด์ในเกมอุ่นเครื่องที่มูเซียประเทศสเปนปรากฏว่าสุพรรณเหมือนตามีส่วนสำคัญช่วยให้ทีม โอ เอส ลูเวนเอาชนะสปาร์ตารอตเทอร์ดัมทีมจากเอเรวิชีลีกของฮอลแลนด์ไป สองประตูต่อหนึ่งโดยยูเซฟบาซินและโคดี้เฮนรี่ช่วยกันทำคนละหนึ่งประตูให้กับ โอ เอส ลูเวนโดยเกมนี้เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยเกือบที่จะมีโอกาสใส่สกอร์ให้กับทีมได้แต่ลูกยิงในช่วงครึ่งหลังพุ่งไปชนเสาออกไปอย่างน่าเสียดายนะครับนิดเดียวเท่านั้น ด่วนโค้ชแบนของขึ้นโค้ชชัตวันศรีปานคาใจหลังโดนบุรีรัมย์บอกไม่เคยมีปัญหากรรมกรรมการอยู่แล้วนะฮะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกโค้ชแบนคาใจเป็นครั้งแรกที่ผมไม่เคยมีปัญหากับกรรมการอยู่แล้วแต่หลายครั้งหลายจังหวะเจอปัญหาเดิมๆอย่างนัดที่แล้วเราก็ไม่ได้จุดโทษจากลูกแฮนด์บอลทั้งๆที่โดนจะจะมาในนี้เอเวอร์ตันมงเข้าคลีนเคลียร์แต่กรรมการบอกเอเวอร์ตันไปเตะเขาก่อนเลยไม่ให้ทั้งที่ผมไปดูวีโอแล้วมันไม่มีจังหวะนั้นเลยเป็นดุลพินิจของกรรมการอยู่เรื่อยสิ่งที่เกิดขึ้นมันโหดร้ายสำหรับคนทำงานนะคนที่เขาลงทุนทำทีมด้วยความบริสุทธิ์ใจผมยอมรับถึงความพ่ายแพ้อยู่แล้วถ้าผลมันแพ้ด้วยความเป็นจริงแต่ถ้าไม่มีเหตุการณ์เหล่านี้ก็คงไม่มีอารมณ์ผมเข้าไปคุยอยากทราบเหตุผลแต่ก็ไม่ได้ต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรงอะไรเลยแต่ถ้าผมจะตกงานขอตกด้วยผลงานจริงๆจะดีกว่าโค้ชแบนชัตวันกล่าวในห้องแถลงข่าวหลังไปขอคำอธิบายจากผู้ตัดสินหลังจบเกมที่แข้งเทพแพ้บุรีรัมย์ หนึ่งศูนย์ ในศึกไทยลีกแมตช์ตกค้างเลกแรกที่ทรูสเตเดียมนะครับโค้ชแบนไม่บ่อยนักนะครับที่จะของขึ้นแบบนี้ ด่วนสุดช็อกไทยเพียงชาติเดียวสองสิ่งที่ยังไม่ทำชาติอื่นเขาทำกันหมดแล้วเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม กลายเป็นข่าวใหญ่สั่นสะเทือนเอเชียนะครับความเคลื่อนไหวของเกมการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ปรากฏว่าทีมชาติไทยเป็นเพียงแค่ชาติเดียวที่ยังไม่ได้เดินทางไปยังประเทศกาตาร์และที่สำคัญไทยยังเป็นชาติเดียวที่ยังไม่มีใครถือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดในศึกฟุตบอลรายการถ้วยใหญ่ของเอเชียในครั้งนี้อีกด้วย โดยสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี เปิดเผยลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียหรือเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ สิบสอง มกราคม ถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ได้ขายออกไปทั่วโลกมากกว่า สองร้อยหนึ่ง ประเทศแล้ว แบ่งเป็นทวีปเอเชียที่มีการขายลิขสิทธิ์ไปแล้วรวมทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด ประเทศ ก็ประกอบไปด้วยออสเตรเลีย บังกลาเทศ กัมพูชา จีน ไต้หวัน กวม หมู่เกาะนอร์ทเทิร์ด มารีนา ฮ่องกง อินเดีย อินโดนีเซีย ปาปัวนิวกินี ติมอร์เลสเต อิรัก ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ คีร์กิสถาน มาเก๊า มาเลเซีย มาลดีฟ มองโกเลีย เมียนมา กาตาร์ บาห์เรน จอร์แดน คูเวต เลบานอน ปาเลสไตน์ ซีเรีย เยเมน โอมาน ซาอุดิอาระเบีย สิงคโปร์ ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน ยู เอ อี อุซเบกิสถาน และเวียดนาม ส่วนไทยบอมี่ครับ ส่วนที่วีอื่นในยุโรปก็ถึง สามสิบเจ็ด ในประเทศของยุโรป อเมริกาใต้ สิบเก้า ประเทศ แอฟริกาใต้ หกสิบเอ็ด ประเทศ และโซนโอเชียเนียอีก สิบเจ็ด ประเทศนะครับคักอิหลีบ่มีไทยพ่อแม่พี่น้อง ด่วนงานเข้าแล้วเปิดภาพสุภชัยใจเด็ดบาดเจ็บหนักบุรีรัมย์ดวลทรูแบงคอกถอนดุยเอเชียหรือไม่ เย็บถึงสิบเก้าเข็มโอ้ยงานเข้าสุดๆทีมชาติไทยของเรานะครับงานเข้าหรือไม่สุภชัยใจเด็ดก็น่าคนสำคัญของทีมชาติไทยในยุคของกุนซือญี่ปุ่นมาซาทาดะอิชิอิลุยศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์โดยล่าสุดได้บาดเจ็บนะครับถึงขั้นแผลแตกบริเวณคิ้วต้องถึงขั้นออกมาเย็บถึงสิบเก้าเข็มกันเลยทีเดียวว่าที่บุรีรัมย์จะได้สามคะแนนจากเกมเกมนี้ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ โอ้โหเย็บโคตรโหดนะครับตอนนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่มีคิวรายงานตัวกันในวันที่เจ็ดมกราคมนี้และแบบนี้สุภชัยใจเด็ดจะไหวหรือไม่สำหรับการลุยศึกเอเชียในครั้งนี้นะครับโอ้โหไปดูภาพกันเลยนะน่ากลัวจริงๆเย็บไปถึงสิบเก้าเข็มนะครับท่านผู้ชมโอ้ยขักอีดีพ่อแม่น้อง ก็คงจะไหวอยู่แล้วฮะไม่ได้โดนเรื่องของแข้งขานะครับไปโดนที่ใบหน้านะครับก็ขอให้หายไวๆนะครับ สำหรับเจ้าอาร์มสุภชัยใจเด็ดนะครับคนนี้ต้องมีนะฮะกองหน้าตัวเป้าตัวจริงของเรานะจ๊ะในการลุ้นในศึกฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่เจ็ดมกราคม